ซอฟต์พาวเวอร์
การสร้างนิทานหรือเรื่องเล่าที่สร้างจากแอปหรือโปรแกรม ปกติตัวเราก็ไม่สามารถทำเอง โดยไม่อาศัยเครื่องมือใด ๆ ช่วยได้อยู่แล้ว ต่อให้เป็นโปรดักชันขนาดใหญ่ ก็ยิ่งใช้เครื่องมือเยอะ ตามความใหญ่ขึ้นไป วันนี้ผมจะพาไปรู้จักโปรแกรมสำหรับสร้างเรื่องราวต่างๆ ละครหรือนิทาน มีภาพประกอบให้เสร็จ นั้นคือโปรแกรมโฟกัส
เลยสานสเลดให้ที ฉันมองเธอคือซอฟต์พาวเวอร์ชั้นดี
การใช้งานไม่ยาก เข้าโปรแกรม และลงชื่อเข้าใช้ โดยใช้อีเมลที่เรามี แล้วเริ่มโปรเจกต์ ใส่ชื่อเรื่องและเนื้อเรื่องย่อๆ ที่เรามี
โง่หรือเชยหรอกนะมันทับศัพท์ ช่วยแปลให้ที แปลว่าพลัง
เลือกภาษาไทย
เปล่าฟังดูแปลกๆอยู่นะแปลได้แปลเลย แปลให้ที เธอคือแนวคิด จุดเริ่มต้นซอฟต์พาวเวอร์ของฉัน
โปรแกรมจะสร้างเนื้อเรื่องเพิ่มเติม เราก็เลือกภาษาไทย
เสื้อผ้าหน้าผม แค่มองก็เป็นผลิตภัณฑ์ได้เลย
และจะมีหมวดเสียงคนพากย์ให้ ตามที่เราเขียนแต่ยังไม่สมบูรณ์ โปรแกรมจะแยกส่วนให้ ราวสามส่วน เรากดรีเจนแต่ละส่วนแล้วเปิดดู หากไม่พอใจก็แก้ไขจนพอใจ
รูปร่างหุ่นสวย
เราอาจสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ในตัว และส่งออกเรื่องของเราออกมา เป็นอันจบ นี่คือตัวอย่าง
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ชาวไทยภาคภูมิใจ และเป็นสายสัมพันธ์ที่หล่อ
ฟังดูแปลกๆ เนื่องจากเสียงพากย์ที่โปรแกรมให้มายังไม่สมบูรณ์นั่นเอง เราอาจแก้ปัญหาด้วยการมาพากย์ที่หลัง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟัง
เป็นใครก็อดใจไม่ไหว
คนไทยมีอุปนิสัยเป็นจิตอาสา มีรอยยิ้ม และจิตใจดีงาม อย่างไรก็ดี เราขอสรุปสั้นๆ ดังนี้ 1. เปิดโปรแกรมโฟกัส 2. ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลที่เรามี 3. สร้างเนื้อเรื่องสั้น เป็นภาษาไทยก็ได้ เนื่องจากโปรแกรมมีภาษาไทยให้เลือก 4. ใส่เรื่องเข้าไปในช่องเริ่มต้นโปรเจกต์ และ 5. เจนเรื่องที่เราใส่เข้าไป เพื่อให้โปรแกรมขยายเรื่องให้เราเพิ่มขึ้น 6. โปรแกรมจะแบ่งเนื้อเรื่องให้เราราวสามส่วน 7. เจนแต่ละส่วนให้เป็นรูป เสียงพากย์ 8. แก้ไขจนพอใจ 9. ส่งออกงานตามต้องการ การสร้างเรื่องนิทาน มีโปรแกรมมากมาย นี่เป็นแค่หนึ่งโปรแกรม ที่เพื่อนๆที่สนใจเรื่องแบบนี้ อาจไม่ถึงกับสร้างรายได้มากมาย แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นความคิด และทำตามจินตนาการไม่รู้จบ นั่นเอง เรื่องเล่าชัยวัฒน์จะหาโปรแกรมอื่นๆ มาแนะนำเพื่อนๆ ต่อๆไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ